กิจกรรมที่น่าสนใจนะครับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่จัดการแข่งขันเปตองมหากุศลครั้งที่ 36 รายได้สมทบกองทุนหมอเจ้าฟ้าครับ ที่สนามเปตองชั่วคราวข่วงพยอมหอนิทรรศการศิลปะวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยเชียงใหม่รองศาสตราจารย์นายแพทย์ณัฐพงษ์ ขออภัยนะครับโคตรชุนหนันท์นะครับรองคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดการแข่งขันเปตองมหากุศลชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีและสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ครั้งที่ 36 เพื่อนำรายได้สมทบกองทุนหมอเจ้าฟ้าคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับโดยมีผู้แทนคณบดีจาก 6 วิทยาลัยขออภัยนะฮะโดยมีผู้แทนคณบดีจาก 6 คณะวิทยาศาสตร์สุขภาพนักกีฬาทีมจากภาครัฐเอกชนและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันซึ่งในปีนี้มีผู้สนใจเข้าร่วมการแข่งขันทั้งสิ้น 341 ทีมแบ่งเป็นทีม VIP 23 ทีม ทีมชาย 214 ทีมและทีมหญิง 104 ทีมครับ
สำหรับกองทุนหมอเจ้าฟ้าคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะจัดตั้งเมื่อปีพ.ศ. 2567 โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงเป็นองค์ก่อตั้งและรับไว้ในพระอุปถัมภ์วัตถุประสงค์หลักค่ะเพื่อจัดสรรทุนสนับสนุนอาจารย์แพทย์ไปศึกษาต่อและฝึกอบรมวิทยาขั้นสูงณต่างประเทศเพื่อนำความรู้มาพัฒนาวิชาการทางการแพทย์รวมถึงจัดสรรทุนอุดหนุนการศึกษาให้แก่นักศึกษาในกลุ่มสาขาวิทยาศาสตร์สุขภาพ 6 คณะได้แก่แพทยศาสตร์พยาบาลศาสตร์ทันตแพทยศาสตร์เภสัชศาสตร์เทคนิคการแพทย์และสัตวแพทย์ค่ะไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันค่ะ
กองทุนนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนอาจารย์ไปเรียน เพื่อเพิ่มความเชี่ยวชาญณต่างประเทศ และ ส่งเสริมการศึกษาของนักศึกษา 6 คณะวิทยาศาสตร์สุขภาพ โดยให้ทุนการศึกษาเล่าเรียนตลอดปีการศึกษา ตลอดปีที่ผ่านมานะครับ ก็มีประมาณ 40 กว่าท่านนะครับที่ได้ไปเรียน เชี่ยวชาญณต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง สถาบันการศึกษาที่ สหรัฐอเมริกาอังกฤษ หรือออสเตรเลีย หรือทางประเทศยุโรปนะครับในเพื่อเพิ่มความเชี่ยวชาญ ในการดูแลรักษาผู้ป่วย และนำความรู้ต่างๆนั้นมาใช้ในการสอนนักศึกษาแพทย์วิจัยรวมทั้งให้การดูแลผู้ป่วยอีกด้วยครับ
นอกจากนั้นนะครับการจัดงานครั้งนี้ยังเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีผู้ทรงเผยแพร่กีฬาเปตองให้เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายเนื่องในโอกาสครบรอบ 123 ปีวันคล้ายวันพระราชสมภพในวันที่ 21 ตุลาคม พ.ศ. 2568 ด้วยครับ